ตอนนี้ตลาดของทางฝั่ง Luna หรือ Terra เริ่มชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะไม่ได้อยู่โซนของทางอเมริกาแล้ว ก็คงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง แต่เชื่อว่าในไม่นาน USTC ปีนี้ หนึ่ง ดอล ตามเป้า เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
COIN NEWS MOON
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเรื่องของทางฝั่งของ Decentralized บ้าง หรือทางฝั่งของจีนบ้างนะครับ ก็ยังไม่ได้เจาะฝั่งที่ชัดเจนนะครับ แต่ทางคลิปที่เป็นฝั่งของชิบะก็จะเป็นทางฝั่งของอเมริกานะครับ ก็จะเห็นว่าอเมริกาเริ่ม เริ่มที่จะมีการต่อต้านคริปโตเนาะ แต่มันจะเป็นผลดีต่อผู้บริโภคแน่นอน แต่เป็นฝั่งของเขานะครับ ฉะนั้นคนที่อยู่ฝั่งเราที่เป็นคนไทยก็จะได้รับผลประโยชน์ทั้งสองฝั่งแน่นอนนะครับ ในอนาคต ดังนั้น ข้อมูลนี้มาจาก Crypto Banter นะครับ ผู้มีอิทธิพลด้านคริปโตนะครับ ก็เขาก็ให้ข้อมูลนะว่าช่วงนี้นะครับ เรื่องของการซื้อขายของคริปโตในอเมริกาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดลงนะครับ เหลือเพียง สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีหลังนะครับ ข้อจำกัดของกฎระเบียบต่างๆนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เขามุ่งเล็งไปที่ฮ่องกง ก็มีคนหนึ่งชื่อเดฟแชปแมนนะครับ ผู้ประกอบการในฮ่องกงนะครับ เขาก็บอกว่าตอนนี้ฮ่องกงจะกลายเป็นที่ดึงดูดเทคโนโลยีนะครับ ตอนนี้มีการทำแค่เรื่องของ Exchange ต่างๆนะครับ กระดานเทรด แต่ในอนาคตนะครับ ตลาดฮ่องกงจะรับพวกเทคโนโลยีพวก DeFi DApp มาด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทนะครับที่เข้าไปโคอย่างเช่นพวกธนาคาร พวกบริษัทใหญ่ๆที่เป็นนายทุนเนี่ย เขาก็ต้องมีการจับมือกับคริปโตแหละนะครับ เพื่อจะให้ทางทุนสนับสนุนพวกคริปโตเนาะให้เงินนะครับ แล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์ที่เขาต้องการออกมา ดังนั้นอีกหน่อยเนี่ยฮ่องกงจะดึงไอเขาเรียกว่าเทคโนโลยีตรงนี้จากสิงคโปร์ไปแน่ เพราะตอนนี้สิงคโปร์นะครับเป็นเจ้าของพวกแอปพลิเคชัน อีกหน่อยจะเป็นฮ่องกงนะครับ แล้วจีนนะอ่าเขาเริ่มแล้วนะครับ ที่จะดึงศักยภาพตรงนี้ไปนะครับ เพราะเขาวางไว้แล้วนะครับว่าในประเทศจีนนะในเซี่ยงไฮ้นะครับ บางรัฐเนี่ยหรือบางมณฑลเนี่ยจะเป็นซิลิคอนวัลเลย์ที่สองนะครับ ก็จะมีการพัฒนาบล็อกเชน ฉะนั้นศูนย์ที่จะพัฒนาบล็อกเชนก็ต้องไปอยู่ที่ฮ่องกงแน่นอนนะครับ ฉะนั้นฮ่องกงก็จะกลายเป็นแหล่งนะครับของชาวบล็อกเชนจริงๆนะครับ แล้วก็ชาวคริปโตเนี่ยนะครับ ผมพอแบ่งเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับเขาก็มีการอย่างเดฟแชปแมนเขาก็บอกนะครับว่าฮ่องกงจะกลายเป็นศูนย์กลางแน่นอนนะครับ ข่าวที่สองนะครับ เนื่องจาก AliExpress ตอนนี้ออก เอ็น เอฟ ที เป็นของตัวเองแล้ว AliExpress ก็ ก็นั่นนะครับ เป็น เป็น อ่า เป็น เขาเรียกว่า e-commerce ของทางฮ่องกงนะครับ ก็คือว่าฮ่องกงเนี่ย ตอนนี้เรื่องเหรียญอะไรพวกนี้ เริ่มที่จะ ออกมาเรื่อยๆนะครับ เราก็น่าจะมีการปรับปรุงพวกกฎระเบียบต่างๆ เพราะตอนแรกก็จะเป็นเหรียญ อ่า เป็นพวกเหรียญ เหรียญใหญ่ๆหลักๆก่อนนะครับ แล้วพวก เอ็น เอฟ ที ก็จะมีการ เสริมเข้ามานะครับ แล้วก็เหรียญพวก DeFi เหรียญอะไรพวกนี้นะครับ ก็ค่อยๆทำละกัน เอาละเรามาดูฝั่งของ Luna Classic มั่งนะครับ เขาบอกว่าข้อเสนอการอัปเกรด Parity วี สองจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็จะทำให้ ทาง Luna Classic เป็น หนึ่ง ดอลลาร์ได้ อันนี้เป็นการกล่าวนะครับ ซึ่ง หนึ่ง ดอลลาร์ก็คือระยะยาวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งปีนี้ผมมองเป็น USTC มากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นการอัปเกรด วี สองจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ โดยผู้พัฒนาหลักของ TERRA Classic ก็คือ Joy แอล วัน Take Force นะครับ หรือ แอล หนึ่ง ที เอฟ นะครับ เสนอผ่าน แอล หนึ่ง ที เอฟ ก็จะมีการอัปเกรดห่วงโซ่นะครับ คือตัวของบล็อกเชนในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ เพื่อการเปลี่ยนแปลงของ TERRA Classic นะครับ เบื้องต้น ฉะนั้นตอนนี้นะครับ ก็เราก็เห็นแล้วว่ามีการพัฒนา Cosmos มีการพัฒนาโครงสร้างเครือข่ายต่างๆนะครับ แล้วก็มีการ ทดสอบ USTC ด้วยที่เป็น Utility นะครับ แล้วก็ตัว วี สองจุดหนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย ก่อนการอัปเกรดก็ให้ผู้บริการ DApp ก็จะเป็น พวกบล็อกเชนที่สามารถให้นักพัฒนาอย่างเช่น Fake Wudex นะครับ หรือ The Win Negrian นะครับ โอ้สะกดยากมากนะ นะครับ ก็เพื่อขอความช่วยเหลือในการอัปเกรดการย้ายข้อมูลของไอตัวของบล็อกเชนตัวเก่านะครับ ที่เป็นเวอร์ชันเก่าก็จะย้ายมาทาง ไอ วี สองจุดหนึ่งจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็ก็จะมีการอัปเกรด แล้วก็จะมีค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบความถูกต้องของ Cosworm วี หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันเก่าก็จะมีการย้ายข้อมูลไป แล้วก็จะมีการตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ก็จะเป็น V ก็จะเป็น Cosworm นะครับ เป็น วี หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ด้วยนะครับ แล้วก็การอัปเกรด ไอ บี ซี แล้วก็ Go วี สี่จุดสามจุดหนึ่ง นะครับ แก้ไขจุดบกพร่องนะ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทดสอบ Rebel สอง Badger หนึ่ง นะครับ Smart Contract Cosworm วี หนึ่ จุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ข้ามคอมมิชชั่นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้น CoinGlass Media ก็ยังให้รายละเอียดนะครับ ในการอัปเดต Parity ที่สำคัญสำหรับแอป Chain นะครับ เอ ไอ ของคุณ Edward King นะครับ คือ Block Entropy ด้วยนะครับ เมื่อวานเนี่ยข้อเสนอนะครับที่ผ่านเนี่ยมีคนคอมเมนต์นะครับว่าข้อเสนอที่ผมบอกมาเนี่ยเป็นของอาจารย์ต้นหรือ เป็นของ อ่าตัวของการอัปเกรดนะครับไอ เขาเรียกว่า REPEG นะครับ จริงๆอ่ะตอนนี้มันมี proposal หลายอันนะครับ ที่มีการผ่านในเวลาเดียวกันนะนะครับ เราก็ไม่ใช่ของอาจารย์ต้นด้วยนะ เป็นของ TERRA Classic นะครับ ก็ต้องลองดูให้ดีนะครับ ก็ตอนนี้มีการนำเสนอผ่านหมดแล้วนะครับ ผมอ่านในบทความนี้เป็นของ ของเมื่อวานนะครับ คลิปเมื่อวานเนี่ยเป็นของนั่นนะนะครับ ไม่ใช่การเผานะนะครับ แต่เป็นเรื่องของการ REPEG เนี่ยแหละนะครับ ก็ผ่านเรียบร้อย เพราะว่ามีหลาย proposal นะ พอดีผู้ฟังที่เข้ามาฟังก็จะงงนะครับว่า proposal ไหนตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็หลักๆก็ตัวนั้นแหละ นะครับ ที่ผมพูดนั่นแหละนะครับ ก็ ดังนั้นตอนนี้นะครับ ทาง Luna Classic ก็พุ่ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ อ่า Binance จะมีการเพิกถอนนะครับ ร้อย Luna Classic บี ยู เอส ดี นะครับ ก็เป็น คู่เทรดของ บี ยู เอส ดี เอาออกซะ นะครับ ก็เป็นทางฝั่งของ Future นะครับ แล้วก็มีการชำระบัญชี อ่า Luna Classic ด้วยนะครับ เราก็ short ข้อมูล ก็มีคน คนแบบว่าได้เงินคืนนะครับ จากที่ short เนี่ยไปหลายคนเลยนะตอนนั้นนะครับ ก็เป็นฝั่งของ บี ยู เอส ดี ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ฝั่ง USDT อยู่นะครับ ส่วนใหญ่ข่าวนี้มาทีไรราคาของ Luna Classic ก็จะไปทุกทีนะนะครับ ก็ ข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ย รายละเอียดน่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ผมเห็นแล้วนะครับว่าศักยภาพตอนนี้ Luna Classic จะต้องวาง position หรือตำแหน่งของเหรียญเนี่ยไม่ได้อยู่ทางฝั่งของอเมริกาแล้ว จะต้องเจาะไปที่อื่นนะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นเหรียญที่เป็นตระกูล Decentralized เนี่ย นะครับ คือไม่ได้จำกัดหรืออยู่ฝักฝ่ายฝ่ายใดนะครับ ไม่ได้อยู่ทางจีน ไม่ได้อยู่ทางอเมริกา ไม่ได้อยู่ทางรัสเซีย นะครับ แต่เป็นเหรียญที่ อยู่ภายใต้อิทธิพลของ ซี ซี นะครับ ฉะนั้นกลุ่มพวกกระดานอย่างอย่าง ซี ซี ก็ต้องแข็งจริงๆนะครับ เราก็ต้องอยู่ให้รอดด้วยนะครับ ในสถานการณ์ที่ ประเทศแต่ละประเทศก็เข้ามานะครับ เพื่อจะครอบครอง เทคโนโลยีบล็อกเชนตัวนี้ให้พัฒนาต่อไปนะ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เราก็ฝากกดไลค์กด กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เรามีกลุ่ม Luna Classic นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เราก็จะ ทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ ก็ลองไปหาลิงก์ใต้คลิปได้ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า Luna Classic จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เหรียญ บี ไอ พี หนึ่ง นะครับ รับก่อนรวยก่อน เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นเหรียญต้นน้ำ ยังไม่มีข้อมูล ไม่มีเรื่องของรายละเอียดใน Coin Market Cap กับ CoinGecko เท่าไหร่เลยนะครับ แต่ทาง Bitget เขาจะมีการเปิดตัวบน Launchpad นะครับ ก็จะเป็นพูลรับรางวัลนะครับ คุณก็สามารถที่จะเข้าระบบ ตรง Launchpad ได้ของกระดาน Bitget นะครับ เดี๋ยวผมจะ มีลิงก์เอาไว้นะครับ ก็เข้าไปในกลุ่มในกลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP ละกันนะครับ ฉะนั้นปริมาณของ บี จี บี นะครับ พูลเนี่ยก็ต้องประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บี ไอ พี หนึ่ง นะครับ ก็เขาจะแจกกันนะ สำหรับใครที่ ทำตามเงื่อนไขแล้วนะครับ ต้องมี บี จี บี อ่ะตามที่เขากำหนดนะครับ ฉะนั้นรางวัลเนี่ยประมาณ หนึ่ง หมื่นแปดพัน คนนะครับ ที่นั่งนะ นะครับ โดย อ่า หนึ่งรางวัลนะครับ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า บี ไอ พี หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็น Sunshine Pool เนาะ ปริมาณ Sunshine Pool ก็ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บี ไอ พี หนึ่ง นะครับ แล้วก็สามารถสมัคร ตัวของลิงก์นะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะให้ลิงก์เอาไว้ในการสมัครเนาะ ถ้าเกิดคุณยังไม่มีกระดาน Bitget คุณก็สามารถที่จะสมัครนะครับ เพื่อรับรางวัลตรงนี้ได้ นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ ช่วยทำให้คุณเนี่ยได้เหรียญต้นน้ำใหม่ๆมากขึ้น เพราะว่าบางทีเนี่ย เหรียญต้นน้ำใหม่ๆ มันไม่มี มันไม่มีข้อมูลนะครับ เราก็ไม่มี อ่าให้ซื้อขาย ไม่มีแท็กนะครับ ฉะนั้นพวกกลุ่มของกระดานต่างๆเนี่ย เขาก็จัดการที่จะ อ่าแจกเหรียญพวกนี้นะครับ น่าจะเป็น AirDrop ที่เขาได้มานะครับ ฉะนั้นติดตามกัน